มาเด้อครับผมพี่น้อง
จะแซ่บแห้งข้าวเหนียวร้อนๆจ้ะ
นี่โอ้โหพี่น้อง
บักพริกบ้านเราเกิดแล้ว เลิศ แซ่บบักพริกบ้าน
อืม
ส้มผักแม่ย่าจ้ะพี่น้อง จ้ะวะ ยัดลงไป ขออีกนะเม็ดหนึ่งมาเห็นยัดลงไปจ้ะพี่น้อง กินแบบนี้เลย ตามหน่อย
เผ็ดอยู่ อืม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มาค่ะพี่น้องคะมื้อนี้สิพาพี่พาน้องมากินไส้กรอกเด้อจ้า นี่ มีทั้งหมูมีทั้งเนื้อนะจ๊ะวันนี้ มาจ้ะแซ่บๆนำกันค่ะ
มาเด้อครับผมพี่น้อง
จะแซ่บแห้งข้าวเหนียวร้อนๆจ้ะ
ข้าวเหนียวมา โอ้ยข้าวเหนียวให้หน่อย
พี่น้อง ข้าวเหนียวกิน ผสมผัก
มาครับพี่น้องมาเอาไส้กรอกหมูกัน นี่โอ้โหพี่น้อง
บักพริกบ้านเราเกิดแล้ว เลิศ แซ่บบักพริกบ้าน
อืม
ส้มผักแม่ย่าจ้ะพี่น้อง
ครับ
หมู
ครับแม่
ผักจากสวน พริกสกูค่ะ เข้ากันเด้อ จ้ะวะ
อืม
เอามาพริก ยัดลงไป ขออีกนะเม็ดหนึ่ง
มันไม่มี
บ่ไม่เห็น เอา คือเป็นแนว ใส่อ่ะ ยัดลงไปจ้ะพี่น้อง กินแบบนี้เลย ตามหน่อย
ครับ
พริกสกูก็เผ็ด
เผ็ดอยู่ เผ็ดหวาน เผ็ดอยู่
คืออะไรสกูอ่ะ
พริกบ้าน
พริกบ้านพริกบ้านเผ็ดอยู่แล้ว แต่มันอร่อยอ่ะ มาจากพี่น้อง ผักกาดดอง เนื้อ
แต่ของเนื้อนี่เวียบแห้งไปหน่อย โมเมนต์ อบบ่
ทอดมาทอดอะไรมัน
มาทอดแล้วมัน
ก็ อันนี้มัน เอามาใหม่ๆไม่ได้แช่ตู้เย็นอันนี้แช่ตู้เย็น ความอบมันก็ต้องต่างกันนะ ไม่เอาออกไว้อะ โคตรแซ่บ เอา ไม่ <coughs> เนื้อ กินเนื้อ เนื้อจ้ะพี่น้อง
อร่อย นี่นะ ครับเนาะ
แบบ ต้นหอมก็แซ่บครับ ต้นหอมหวาน บ่ฉุน
เข้ากันเบิดพี่น้อง
พริกกำลังงาม งามแฮง ผักกาดดองมักแฮงกรอบ
สะใจพี่น้อง
พี่น้องจ๋างามบ่ ลูกใหญ่ๆ12ลูกนะคะแพ็คหนึ่งใหญ่แฮงพี่น้อง200บาท คุ้มค่า เบิ่งพี่น้องสิให้เบิ่ง หมูล้วนๆเลย แซ่บ
เผ็ด
เผ็ดบ่ ใครก็แบบปานไหนวะ คืออยากบักพริกเผ็ดๆ
กำลังแก่ โอ้ยน้องสุดยอด แซ่บพี่น้อง
เอาอิ่มแล้วบ่เพิ่นนี่ มาพี่น้องจ้า
ค่อยเผ็ดดิ ใส่บักพริกเข้าไปเหมือนกัน
กินไม่เยอะเลยอะ ยังบ่อิ่ม
กินเลยค่ะ
ขายคือเก่าจ้ะพี่น้อง
อันอยู่บ้านนั่น แฮ่งแต่บ่ได้ไปขายของ แฮ่งหยิบนู่นหยิบนี่กิน <laughs> กินเช้ากินเบิดมื้อเอาโลดเนาะ เผ็ด
ครับ
มันกินคือบ่เผ็ดหนึ่ง กินคือบ่เผ็ดเนี่ย อ่อนกะหล่ำ เอาไปผักกาดดอง ใส่เลย ได้การเลย ได้การเลยพี่น้อง แซ่บ มีติดบ้านไว้ก็ดีเด้อพี่น้องครับ ให้ลูกให้หลานไปโรงเรียน เก็บกับข้าวให้กิน ทอดแน่ ลางมื้อผมก็ทอด ลางมื้อก็อบ แต่สายฟ้าล่ะ
ชอบทอด
ก็ว่าอยู่ว่ามักทอดพี่น้อง <coughs> พ่อกับแม่กินหยังก็ได้ <laughs> แต่ทอดมันก็อร่อยนะ มันกรอบๆเนาะ แต่ว่าถ้ากินกับพริกนี่ต้องแบบนี้แหละ
มา แซ่บจ้ะพี่น้องจ้ะ เอาล่ะพี่น้องคะ ผู้ใดสนใจเด้อจ้ะพี่น้อง ไส้กรอกหมู ไส้กรอกเนื้อนะคะ นี่พี่น้องจ๋า ไส้กรอกหมู ไส้กรอกเนื้อเด้อจ้ะ ผู้ใดสนใจก็สั่งมาได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ใครสนใจก็ทักข้อความเบียร์ได้เลยนะคะ ยังขายเหมือนเดิม แพ็คของเหมือนเดิมจ้ะ ทุกวันนะคะ เอาละค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟัง มื้อนี้เบียร์กับหนุ่ยขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า
สวัสดีครับ